ใครสงสัยเหมือนคอมเมนต์นี้บ้างถามมาว่าเห็นหลายคนบอกว่าไม่ให้เซฟเป็นฉบับร่างเพราะ เอ ไอ มันจะจดจำว่าเราลงแล้ว แล้ว TikTok ให้เราเซฟฉบับร่างได้ทำไม อันนี้คืองง การเซฟเป็นฉบับร่างนะคะ เป็นเครื่องมือที่ TikTok เขาเอาไว้ให้เราใช้ เพื่อที่จะได้สะดวกในการทำคลิปมากขึ้น และการนำคลิปที่อยู่ในฉบับร่างของเรา เอามาโพสต์คลิปนั้น ไม่ได้มีผลต่อยอดวิวเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ช่องครูนอร่าคือเซฟฉบับร่างไว้เยอะมาก และก็ดูยอดวิวในช่องครูนอร่าดูค่ะ ปัดไปดูหน้าช่องได้เลย อ่ะครูนอร่าตั้งใจอัดหน้าจอไว้เป็นหลักฐานไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ตอนนั้นคือยังไม่ได้โพสต์คลิปอันนี้เลยนะว่าทำไมเราเห็นคลิปเพื่อนแต่เพื่อนไม่เห็นคลิปเรา ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเห็นคลิปนี้กันแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านะคะทุกคลิปที่ครูนอร่าก่อนจะปล่อยออกมาเนี่ยครูนอร่าจะทำการทำเป็นฉบับร่างไว้ตลอดเลยนะคะ และยอดวิวเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ไม่ได้น้อยไม่ได้มีการหรี่ลงเลยแต่อย่างใดนะ และหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยครูนอร่ายิง ad ปะเนี่ย เลขมันจะสวยอะไรขนาดนี้ตลอดเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหลังบ้านเลยนะคะ ว่ายอดวิวที่ครูนอร่าแบบแตะแสนแบบหลายคลิปมากๆนะคะ และคลิปที่กำลังรอแท่นขึ้นแสนวิวอีกหลายคลิปติดต่อกันเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการยิง ad เลยนะคะ มาจากออร์แกนิกล้วนๆ อันนี้ครูนอร่าจะเปิดประวัติให้ดูนะคะ ว่าครูนอร่าเคยใช้คลิปไหนยิง ad ไปบ้าง มันก็จะเป็นคลิปแบบสมัยปีที่แล้วเลยนะคะ ที่ครูนอร่าเคยยิง ad นะคะก็แบบยิงแบบกระจิ้งกระจ้อยนะคะ ไม่กี่บาท นี่ค่ะ อันนี้คือคลิปล่าสุดที่ยิงไปคือ สิบแปด สิงหา สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้วค่ะ คือ หนึ่ง ปีผ่านไปเนี่ยครูนอร่าไม่ได้ยิง ad อีกเลยดังนั้นจะบอกว่าทุกคลิปที่คุณเห็นครูนอร่าอยู่ณตอนนี้เป็นออร์แกนิกล้วนๆนะคะ ซึ่งครูนอร่าได้ถ่ายทอดเทคนิคเอาไว้ในคอร์ส Magic Word ยี่สิบเอ็ด สูตรลับใช้คำจับแสนวิว ถ้าใครอยากได้แสนวิวแบบครูนอร่าก็กดสมัครเรียนที่ซีรีส์ได้เลย ซึ่งครูนอร่าจะมีแบ่งไว้เป็น สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือแบบเรียนเต็มคอร์สเลย จะได้ครบทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สูตรลับเลย แต่สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ หรือว่าอยากจะลองดูสักหน่อยสักนิดนึง ครูนอร่าก็แบ่งคอร์สนี้ออกเป็น สาม อี พี นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถสะดวกเรียนแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากได้คุ้มนะคะ แนะนำเรียนแบบเต็มคอร์สไปเลยค่ะ